ไวนิลเก่าใครไม่เอาผมเก็บใครทิ้งผมขอเพราะมันคือรายได้และความสุขของชุมชนของผมครับ เริ่มแรกนะครับเราก็เอามาทำกระเป๋าใช้เองบ้างแจกเพื่อนบ้างบ้างแต่ทีนี้พอเราทำกระเป๋าได้ ได้สักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยปรากฏว่ามันมีเศษจากการทำกระเป๋าเราก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีเราจึงนำมาทอขึ้นรูปใหม่ มาทำเป็นรองเท้าบ้าง มาทำเป็นแจ็คเก็ตบ้างหรือว่ามาทำเป็น product ใหม่ๆที่เรากำลังพัฒนา product ของเราไปครับเรามองว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่ของเก่าที่ หมดประสิทธิภาพหรือเสื่อมแล้วผมมองว่ามันเป็นของใหม่ที่แค่ไม่ได้ใช้แล้วเท่านั้น ทีนี้ ลายที่เขาออกแบบเนี่ยทุกลายมันเป็นงานที่เขาทำการบ้านเขาคิดลวดลายไม่ว่าจะเป็นคำประชาสัมพันธ์สีสันอะไรต่างๆเนี่ยเราจึงนำสิ่งนี้แหละครับมาออกแบบของเราโดยที่ลวดลายเราไม่ต้องออกแบบแล้วเขาออกแบบลวดลายมาเรียบร้อยแล้วแล้วออกมามันก็เป็น product ที่สวยงามครับ สมัยก่อนผมมีอาชีพตัดเย็บกระเป๋านะฮะ ทีนี้เ, เบื้องต้นเดิมทีเนี่ย หมู่บ้านเราเนี่ยได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมถุงพลาสติกป้ายไวนิลที่ไปอุดตันท่อน้ำนะฮะ เราก็เลยมองว่าเรามีพื้นเพเป็นช่างทำกระเป๋าอยู่แล้วเราจึงเอาวัสดุประเภทนี้ขึ้นมาลองขึ้นรูปดู ก็ปรากฏว่าใช้ดีเลยครับใช้ดีกว่าถุงพลาสติกความทนนะครับขึ้นอยู่กับวัสดุว่าจะเป็น indoor หรือ outdoor ถ้าเป็น outdoor ความทนทานก็จะมีมากขึ้นความสะดวกสบายในการสวมใส่นะครับค่อนข้างที่สะดวกสบายไม่แตกต่างกันเพราะว่าข้างในเนี่ยเราจะเป็นผ้าซับในของเสื้อผ้าในแต่ละประเภทอยู่แล้วผมทำมาสิบปีแล้วครับแต่ว่าช่วงนั้นไม่มีใครรู้จักด่าผมด้วยซ้ำครับ ด่าว่า คุณจะทำ product อะไรคุณทำไมไม่เอาวัสดุที่มันดีๆหน่อยคุณไปเอาของเก่าของเหลือใช้มาทำให้เขาทำไมโอเคละถึงแม้ของที่ไม่ได้ใช้มันไม่ได้แปลว่าไม่ดีแต่ความตั้งใจของเราที่เราตั้งใจจะทำให้เขาเนี่ยนี่แหละเราส่งต่อตรงนี้ครับ แต่เดิมก็เอาไปเผาเอาไปฝังดินไว้เอาไปทิ้งน้ำแบบจังหวะเผลอๆบ้างซึ่งถ้าเกิดฝังดินก็จะมีสารปนเปื้อนเข้าไปในดินซึ่งมาจากหมึกนะครับเกษตรกรก็จะได้รับผลกระทบเวลา รากของต้นไม้ที่จะหากินเขาก็จะเจอสารเคมีตัวนี้เกิดขึ้นต้นทุนก็จะมี ค่าแรงค่าแรงงานไม่ว่าจะเป็นการไปรับการทำความสะอาดการตัดการเย็บ แล้วก็ create งานอาจจะมีมูลค่าที่ไม่สูงมากแต่ว่ามันก็เกิดการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชน กลุ่มวิสาหกิจของเราเกิดหลังจากที่เรา มีแนวคิดตรงกันและวัตถุประสงค์ตรงกันว่าเราจะรณรงค์ลดการใช้ถุงพลาสติกแล้วก็รวมตัวกันสร้างงานสร้าง product ขึ้นมาค่อนข้างภูมิใจมากที่แนวคิดในการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากวัสดุรีไซเคิลเนี่ยส่งต่อไปถึงหลายๆหน่วยงานทำให้หลายๆหน่วยงานเนี่ยฉุกคิดได้ว่าสิ่งของใกล้ตัวเราเนี่ยมันมีคุณค่า เราเพียงแค่คิดขยับนิดนึงในการสร้าง product ที่จะใช้งานในชีวิตประจำวันของเราจนหนึ่งตำบลแผ่ไปทั้งประเทศทำให้ สินค้าเหล่านี้ที่ไร้ค่ากลับมีคุณค่าอีกครั้งหนึ่งครับเราได้ลดการใช้พลังงานในการที่เราจะผลิตวัสดุประเภทใหม่ๆขึ้นมาเราเอาวัสดุประเภทที่มีอยู่แล้วนำกลับมาใช้ใน product ที่เราอยากได้อย่างที่สองสิ่งที่ไร้คุณค่ากลับกลายเป็นสร้างรายได้สร้างมูลค่าให้กับชุมชนสิ่งที่สามช่วยในเรื่องของเศรษฐกิจในการหมุนเวียนกลับมาใช้ลดปริมาณขยะด้วยครับ
สนับสนุนโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด